สวัสดีครับ ฟุตบอล อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก เปรสตัน นอร์ทเอนด์พ่ายแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส หนึ่งสอง ชาร์ลตันแอตเลติกพ่ายเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งห้า บริสตอลซิตี้ชนะสวอนซีซิตี้ สามศูนย์ โคเวนทรีซิตี้ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามสอง อิปสวิชทาวน์เสมอเร็กซ์แฮม เอ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สชนะฮัลล์ซิตี้ สามสอง เลสเตอร์ซิตี้ชนะสโต๊กซิตี้ สองหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายวัตฟอร์ด สองสาม พอร์ตสมัธชนะมิลล์วอลล์ เอฟ ซี สามหนึ่ง ออกซฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอมิดเดิลส์เบรอหนึ่งหนึ่ง เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะนอริชซิตี้ สี่หนึ่ง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พ่ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ศูนย์สาม สรุปตารางคะแนนฟุตบอล อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบหก จ่าฝูงเป็นของโคเวนทรีซิตี้มี สามสิบเจ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นมิดเดิลส์เบรอมี สามสิบ คะแนน ที่ สาม เป็นสโต๊กซิตี้มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่ สี่ เป็นบริสตอลซิตี้มี ยี่สิบหก คะแนน ดาวซัลโวฟุตบอล อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบหก แบรนดอน โทมัส อาซานเต้ โคเวนทรีซิตี้ สิบ ประตู คาร์ลตัน มอริส ดาร์บี้เคาน์ตี้ สิบ ประตู เจสแตนฟิลด์ เบอร์มิงแฮมซิตี้ แปด ประตู โจเกฮา ฮัลซิตี้ แปด ประตู ฮาจิไร โคเวนทรีซิตี้ แปด ประตู ฟุตบอล อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบเจ็ด คืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ตีสองสี่สิบห้า นาที สวอนซีซิตี้พบดาร์บี้เคาน์ตี้ นอริชซิตี้พบออกซฟอร์ดยูไนเต็ด มิดเดิลส์เบรอพบโคเวนทรีซิตี้ สโต๊กซิตี้พบชาร์ลตันแอตเลติก วัตฟอร์ดพบเปรสตันนอร์ทเอนด์ ฮัลซิตี้พบอิปสวิชทาวน์ ตีสาม เซาท์แฮมป์ตันพบเลสเตอร์ซิตี้ คืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ตีสองสี่สิบห้า นาที มิลล์วอลล์ เอฟ ซี พบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ แบล็กเบิร์นโรเวอร์สพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ส เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบพอร์ตสมัธ เร็กซ์แฮม เอ เอฟ ซี พบบริสตอลซิตี้ ตีสาม เวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบเบอร์มิงแฮมซิตี้ ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ